พร้อมนะ เอาจริงนะ วันนี้กูมาแบบโอสคูลมาโชว์ให้มึงดูไม่ได้ใช้แค่ออโต้จูนระดับกูมันขั้นใดปากสับปืนที่ลั่นไกลไม่กลัวใครกูมั่นใจลองมามองเฮ้ยนั่นใครกูอาจารย์มึงช่างไฟเทพเจ้านั้นสร้างไมค์ส่วนร่างกายตอบสนอง แบทเทิลกูมึงสยองถ้าไม่ยอมเดี๋ยวสนองกูฆ่ามึงแล้วฉลองเรียกเพื่อนมาจัดไปสองถ้ามึงมองเพื่อนลองเย่จำเอาไว้กู FIRSTHEY จบจากคริสเตียนแล้วไปต่อมอกรุงไอดอนคือยังโอมแกงพวกกูนั้นโคตรแสบเก๋าไม่แอบเหมือนลังโจรเวลาเอาจริงกูไม่โยนคำกูโดนแบบนักกลอนทำมึงนอนแล้วตายรังกูกลายพันธุ์ไปมังกรคือพังพรที่รอตื่นแต่ล้านหมื่นแฝงความหมายถึงเวลาต้องเฉิดฉายและเพลงกูต้องวางขายมันไม่สายที่จะลุกขึ้นมาทำรันวงการยืนขึ้นมาขับไล่มันเพราะมึงมีใจทนทานอย่าลนลานแค่แต่งเพลงอย่ากลัวเกรงหยิบปากกาคิดไม่ออกงั้นบอกมาสถานที่ที่จากลามีเรื่องยาเรื่องครอบครัวเรื่องรอบตัวแค่นั้นเองคำที่มีเป็นล้านคำถ้าไม่จำเขียนเรื่องเกมจำไว้เฟรนสมองแล่นลงคำแม่นลิเจนซี่เป็นน้ำที่กินแล้วแม่นแต่งเพลงลื่นและเฟรนลี่พลังมาเฟอร์รารี่เมาไม่หลับขับเบลลี่แต่ถ้ามึงเมาขี้แตกงั้นก็เหน็บเก็บไปแดกเติมพลังสอนลิ้นแฉกให้พันลายเป็นคมแฝกเอามาแจกไม่แปลกหรอกด่าเขาไปไอ้ควยต่อแรปโชว์รวยจริงไม่หลอกถ้าแพ้คือซวยอีดอกโยนรถให้เอาไปขับอย่ายุ่งเยอะกูตอกกลับเดี๋ยวมึงได้กุมขมับอย่าจุนเยอะกูสอกหลับทำมึงดับถ้ามึงเสือกเดี๋ยวมึงได้เห็นกูเดือดมึงจะจำแล้วเข้าเฟือกไปแดกเผื่อกลางสีเลือดจับมึงนอนมัดด้วยเชือกปืนหรือมีดให้มึงเลือก โอเคนะ